ข่าวดีจากกยศครับเขาเปิดให้ผู้กู้ลงทะเบียนทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ลำดับการตัดชำระหนี้ใหม่ลงทะเบียนได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของผู้กู้ยืมที่อยู่ระหว่างการชำระเงินคืนให้เป็นไปตามประกาศหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างหนี้เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับสำหรับผู้กู้ยืมที่มีสิทธิ์เข้าทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ได้แก่กลุ่มก่อนฟ้องคดีกลุ่มที่บอกเลิกสัญญาแล้วยังไม่ฟ้องกลุ่มที่ฟ้องคดีแล้วแต่ศาลยังไม่มีคำพิพากษากลุ่มที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วแต่ยังไม่บังคับคดีและได้บังคับคดีแล้วรวมทั้งกลุ่มอื่นๆทั้งหมดกำหนดเงื่อนไขให้ผู้กู้ยืมจะต้องผ่อนชำระเงินคืนกองทุนเป็นรายเดือนในอัตราเท่ากันทุกเดือนผู้กู้ยืมต้องชำระภายในวันที่ 5 ของทุกเดือนให้เสร็จภายใน 15 ปีและในการชำระเงินงวดสุดท้ายผู้กู้ยืมต้องมีอายุไม่เกิน 65 ปีบริบูรณ์ให้ส่วนลดเบี้ยปรับทั้งหมดโปรดภาระผู้ค้ำประกันหลังจากทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ปรับเปลี่ยนลำดับการตัดชำระใหม่นะครับผู้กู้ยืมสามารถลงทะเบียนนัดหมายเข้าทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ได้ตั้งแต่ 27 มกราคม 67 เป็นต้นไปผ่านทางเว็บไซต์ของกยศ.แล้วก็จะเริ่มทำสัญญาตั้งแต่ 15 กุมภาพันธ์ 67 เป็นต้นไป หลังจากนั้นเขาจะเริ่มเปิดให้เข้าทำสัญญาได้ตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศนะครับซึ่งกองทุนก็จะได้ประกาศให้ทราบในระยะต่อไปทีนี้ในช่วง 3 เดือนแรกเนี่ยทางกองทุนจะเปิดให้เข้าทำสัญญาทุกวันแบบไม่เว้นวันหยุดนะครับตั้งแต่ 9 โมงไปจนถึง 2 ทุ่มซึ่งการปรับโครงสร้างหนี้ครั้งนี้ก็จะส่งผลให้ผู้กู้สามารถกลับมาชำระหนี้ได้ตามปกติโปรดภาระผู้ค้ำประกันด้วยรวมถึงลดกระบวนการดำเนินคดีบังคับคดีก็คาดว่าจะมีเงินกลับเข้ามาที่กองทุนอย่างต่อเนื่องทำให้มีเงินหมุนเวียนเพื่อส่งต่อโอกาสทางการศึกษาให้แก่นักเรียนและก็นักศึกษาในรุ่นต่อไปครับ